เขมรขาสั่นครับ IFMA จัดหนักตบคว่ำมวยกำแพง ด่ายับหลังจากโหนมวยไทยแจกเข็มขัดหลอกทั่วโลก ซึ่งต้องบอกว่าฉาวโฉ่มากครับ ติดตามได้ในคลิปนี้กันเลย สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมครับ คลิปนี้ก็มีเรื่องราวอัปเดตที่เกี่ยวกับกุนขแมร์ครับ ตอนนี้เริ่มเคลมเราเนี่ยหนักขึ้นเรื่อยๆครับ เคลมขึ้นหน้าแบบว่าหน้าด้านๆเลยนะ เรียกว่าเป็นประเด็นดราม่าข้ามชาติกันเลยทีเดียวสำหรับมวยไทยกับกุนขแมร์ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นให้คอยติดตามอย่างต่อเนื่องครับ หลังจากที่กัมพูชาเจ้าภาพซีเกมล่าสุดเนี่ยตัดมวยไทยออกจากการแข่งขันซีเกม และก็แทนที่ด้วยกุนขแมร์ครับพร้อมกับเคลมว่าเป็นต้นตำรับของมวยไทย โดยกระแสตอนนั้นเนี่ยโจมตีเขมรมากๆเลยครับ เพราะว่าเคลมมั่วมากมายจริงๆ ซึ่งหลังจากนั้นดรสุปานีครับผู้จัดการกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ ก็ได้ออกมาชี้แจงครับว่ามวยไทยก็คือมวยไทย ส่วนกุนขแมร์เนี่ยก็คือกุนขแมร์ไม่เหมือนกันแน่นอน มันคือคนละชนิดกีฬา แต่ว่าล่าสุดครับเขมรเนี่ยก็ยังไม่ยอมครับจะเอามวยไทยรวมกับกุนขแมร์ให้ได้เลยจริงๆ ซึ่งล่าสุดเพจกีฬาของเขมรเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์อวดเข็มขัดแชมป์กุนขแมร์ครับชิงแชมป์โลก โดยจัดขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับซึ่งถ้าเป็นแชมป์มวยเขมรอย่างเดียว มีคำว่ากุนขแมร์อย่างเดียวเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรติดขัดครับ เราเองก็น่าจะไม่ให้ความสนใจอะไร แต่ว่าบนเข็มขัดเนี่ยดันมีธงชาติไทยครับ และก็คำว่ามวยไทยแกะสลักไว้อย่างชัดเจนเลยนะครับก็ทำเอาแฟนมวยชาวไทยอย่างเราๆเนี่ยงงกันตาแตกเลยครับว่าเฮ้ยเขมรเอาชื่อมวยไทยเราไปได้ยังไง และก็เอาธงชาติไทยเราไปติดที่เข็มขัดแชมป์กุนขแมร์ได้ยังไง การเคลมดังกล่าวได้รับอนุญาตหรือไม่ หรือว่าต้องการทำเพื่อโหนกระแสให้ดูน่าเชื่อถือ และก็ยิ่งใหญ่อลังการไม่ได้มีแค่มวยไทยนะครับ มีคำว่ามวยลาวกุนขแมร์แล้วก็มวยไทย เรียกว่าเข็มขัดแชมป์เขาเนี่ยรวมสามมวยของสามประเทศเลยนะครับสำหรับกุนขแมร์โอ้โหเคลมแบบนี้ก็ปวดหัวกันเลยทีเดียวครับ ซึ่งการแข่งขันรายการนี้เพจเขมรเองก็คุยฟุ้งเลยนะครับว่าจะจัดขึ้นที่สหรัฐอเมริกาและเหตุการณ์นี้เองครับ IFMA เองก็เตรียมจัดหนักมวยกำแพงจ่อฟ้องเละเลยนะครับที่เขมรเนี่ยแอบอ้างแบบนี้ คือถ้าไม่รับอนุญาตก็น่าจะต้องฟ้องจริงๆเลยครับก็มีทั้งชาวไทยและก็ชาวอาเซียนเนี่ยต่างงงกันตาแตกกับเหตุการณ์นี้ครับอยู่ดีๆก็มีคำว่ามวยไทยแกะสลักบนเข็มขัดแชมป์ของกุนขแมร์เรื่องนี้เนี่ยก็ต้องรอ IFMA มาแถลงครับส่วนคอมเมนต์ชาวอาเซียนและก็ชาวไทยของเราครับหลังจากที่เห็นเข็มขัดกุนขแมร์มีคำว่ามวยไทย ซึ่งหลายเม้นต์เนี่ยก็ด่ายับเขมรเลยนะครับบอกว่าเหตุผลที่ใส่มวยไทยไว้บนเข็มขัดกลัวไม่มีใครรู้จักกุนขแมร์หรือเปล่า ส่วนเม้นต์ต่อมาเนี่ยเขาก็บอกว่า ประเทศไทยไม่เคยเข้าร่วมการจัดแข่งขันครั้งนี้ แต่ว่ามีธงชาติไทยและก็มีคำว่ามวยไทยเข้าไปอยู่ในเข็มขัดของงานนี้ได้อย่างไร และเม้นต์ต่อมาเขาก็บอกว่า ใครอนุญาตให้ใช้คำว่ามวยไทย ส่วนอีกเม้นต์หนึ่งครับเขาก็บอกว่าทำไมไม่มีเฉพาะกุนขแมร์อย่าให้มวยไทยมายุ่งกับพวกคุณ เพราะมวยไทยมันคนละระดับกันแม่เมนนี้ค่อนข้างแรงครับปักอกเขมรเลยครับเชิญเมนนี้เข้าไป ส่วนอีกเม้นหนึ่งครับเขาก็บอกว่าหากินกับมวยไทยแน่ๆและเม้นต่อมาเขาก็บอกว่าใครอนุญาตให้เอาธงชาติไทยไปและชื่อมวยไทยของเราเนี่ยใครอนุญาตให้ใช้อย่ามายุ่งและก็อย่ามาแอบอ้างมวยไทยและอีกเม้นหนึ่งของอาเซียนครับเขาก็บอกว่าเอาชื่อมวยไทยเข้าไปด้วยเพื่อให้เกิดการยอมรับเพราะว่าถ้าเป็นเข็มขัดที่ไม่มีชื่อมวยไทยก็คงยากที่นานาชาติจะยอมรับแม่เม้นนี้โอ้โหแสลงใจเขมรมากๆนะครับและก็ไม่ได้มีเพียงแค่อาเซียนเท่านั้นครับฝั่งของเขมรเนี่ยก็เม้นรัวๆเลยการที่มีชื่อมวยไทยในเข็มขัดแชมป์ครั้งนี้ซึ่งหลายๆคอมเมนต์ก็ไม่เห็นด้วยก็มีนะครับและก็บอกว่าเห็นด้วยก็มีโดยบางเม้นต์เนี่ยเขาก็บอกว่าขอให้ถอดธงชาติไทยออกเพราะว่าไม่ดีพอกับเข็มขัดแม่เมนนี้บอกว่าธงชาติไทยไม่ดีพอกับเข็มขัดนะครับอีกเมนหนึ่งเขาก็บอกว่าเข็มขัดเขมรมีธงชาติไทยแต่ว่าเข็มขัดไทยไม่มีธงชาติกัมพูชาเลยกรุณาอธิบายนะครับแฟนเขมรบางคนก็ยังตั้งคำถามกับเรื่องนี้นะครับว่าทำไมถึงมีธงชาติไทยแล้วก็มีคำว่ามวยไทยซึ่งเม้นต่อมาเนี่ยเขาก็บอกว่ามวยเนี่ยก็คล้ายๆกันเอาเขมรลาวไทยมารวมกันก็ได้แก่ตัวนิดนึงนะครับมวยคล้ายกันแต่ว่าจะเอามารวมกันเลยทั้งที่ชื่อเสียงของมวยไทยเราเนี่ยดังกระฉ่อนไปทั่วโลกครับแต่ว่าฝั่งของเขมรโหนอยู่นั่นแหละครับโหนมวยไทยบอกว่าเป็นต้นตำรับของมวยไทยบ้างเป็นต้นกำเนิดของศิลปะทุกชนิดกีฬาบนโลกบ้างมีเยอะแยะมากมายครับซึ่งเม้นต่อมาเนี่ยเขาก็บอกว่าทำไมเข็มขัดถึงมีคำภาษาไทยเป็นเข็มขัดจริงๆหรือเปล่าเด็กเป็นหนึ่งเขาก็บอกว่า มองไม่เห็นธงชาติกัมพูชาเลยเพราะว่าธงชาติอื่นบดบังหมดมีเกือบทุกชาติเลยครับสำหรับเข็มขัดของเขมรและเม้นต่อมาเขาก็บอกว่าอย่าทำทุกอย่างเพราะว่าในเอเชียเนี่ยเรารู้หมดแล้วเนี่ยนะครับต่างชาติเองก็ยังเข้ามาเม้นนะครับในเอเชียเนี่ยเขารู้หมดแล้วว่าเขมรเนี่ยเคลมยังไงบ้างก็ต้องบอกว่าโดนหนักจริงๆครับฝั่งของเขมร คือไม่มีเหตุผลอะไรครับที่ต้องใส่ชื่อมวยไทยลงไปในเข็มขัดแชมป์ของกุนขแมร์นะครับเพราะว่ามันคนละรายการกันซึ่งถ้าชื่อมวยไทยใส่ลงไปด้วยก็เหมือนกับว่าคนที่เป็นแชมป์เนี่ยปราบทั้งมวยไทยมวยเขมรมวยลาวครับแบบนี้ก็น่าจะเป็นผลเสียต่อมวยไทยเราแต่เขมรเองก็ไม่รู้จะเคลมทำไมนะครับซึ่งไอเองก็น่าจะคิดว่าทำเพื่อให้นานาชาติยอมรับครับเพราะเข็มขัดที่มีคำว่ามวยไทยเนี่ยต่างชาติคลั่งไคล้มากครับแต่ว่าเข็มขัดที่มีคำว่ากุนขแมร์ต่างชาติยังไม่รู้จักเลยครับเขมรมโนทั้งสิ้น เอามาต่อกันที่อีกเรื่องหนึ่งก็แล้วกันครับยังเป็นเรื่องของเขมรครับที่เดือดหน้าแดงเลยครับหลังไทยเนี่ยเอาคืนบรรจุมวยไทยแทนกุนขแมร์ในซีเกมครั้งต่อไปความเคลื่อนไหวซีเกมที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพจัดแข่งขันนะครับโดยเป็นการรับไม้ต่อจากประเทศกัมพูชาครับโดยก่อนหน้านี้ก็มีการยืนยันแล้วนะครับว่ากีฬาพื้นบ้านในซีเกมครั้งต่อไป จะเหลือแค่สี่ชนิดกีฬาเท่านั้นครับและแต่ละชนิดจะชิงชัยกันได้ไม่เกินแปดเหรียญทองซึ่งกฎดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงธรรมนูญฉบับใหม่และ ซี อี โอ ของสหพันธ์กีฬาซีเกมก็ยืนยันว่าจะไม่มีการจัดแข่งขันกุนขแมร์อย่างแน่นอนในการแข่งขันอีกสองปีข้างหน้าที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพแต่ว่าจะใช้มวยไทยลงแทนครับก็ทำเอาแฟนกัมพูชาหลายคนออกโรงเดือดฉุนกันยกใหญ่เลยครับโดยพวกเขาเนี่ยต่างมองไปทิศทางเดียวกันว่าอยากให้กุนขแมร์ได้แข่งต่อไปซึ่งก็มีหลายเม้นต์ครับที่คอมเมนต์เดือดคอมเมนต์ฉุนกันเลยครับบางเม้นต์เขาก็บอกว่าอีกสองปีนานแสนนานไทยแลนด์ก็สู้ๆและกันและเม้นต์ต่อมาเขาก็บอกว่าตัดได้ก็ตัดไปเลยประเทศเราไม่เคยไปโกงและก็ไม่เคยไปเตะหรือไปต่อยใครเวลาที่แพ้หรอกเนี่ยครับเขมรเองก็มีแซะเราด้วยครับเหมือนฉุนจัดเลยครับเพราะว่าเราเนี่ยยกเลิกกุนขแมร์และแฟนบางรายเนี่ยถึงกับส่งภาพนักกีฬาฟุตบอลชายในเกมที่เราเจอกับอินโดนีเซียและก็เกิดจังหวะชุลมุนกันเกิดขึ้นเพื่อเป็นการประชดอีกด้วยนะครับซึ่งก็ไม่ได้มีแค่ไทยครับที่น่าจะถอดกุนขแมร์ออกและก็ยังมีอีกสองชาติที่จะต้องจัดซีเกมเขาเองก็มีแนวโน้มว่าจะถอดกุนขแมร์เนี่ยออกจากซีเกมเหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่ใช่กีฬาสากลและก็ไม่มีต้นฉบับไม่มี original เลยครับสำหรับมวยกุนขแมร์ซึ่งซีเกมครั้งล่าสุดที่เขมรจัดเนี่ยในกีฬากุนขแมร์ก็ยังใช้อุปกรณ์ทุกอย่างของ IFMA ของมวยไทยอยู่แต่ว่าเขาเอาสติกเกอร์มาปิดทับนะครับมาปิดทับโลโก้ของ IFMA แต่ว่าก็ยังกล้าที่จะเคลมเราครับโดยกัมพูชาเองก็คงไม่เข้าใจว่ากว่าที่จะสร้างมาตรฐานอะไรขึ้นมาเนี่ยมันต้องใช้เวลาจริงๆแล้วจู่ๆจะเอามวยไทยไปดื้อๆเนี่ยมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับ IFMA เองก็กว่าจะดันทุรังมวยไทยไปถึงระดับโลกขนาดนี้ก็หนักเอาเรื่องครับส่วนกุนขแมร์เองก็ยังตามไทยเราเยอะและก็จะไม่มีสิทธิ์มาเคลมแบบนี้นะครับสำหรับกุนขแมร์เอะก็เคลมเอะก็ห้อยก็โหนแบบนี้ก็ไม่ดีนะครับเพราะมาตรฐานเองก็ยังไม่มีและกติกาที่เขียนไว้บนกำแพงก็ยังไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ original เนี่ยเป็นยังไงซึ่งอันนี้ยังให้คำตอบไม่ได้ครับกติกายังเหมือนมวยไทยเป๊ะๆอยู่เหมือนตอนนี้เขมรเนี่ยหลงทิศหลงทางครับจะเคลมเอาอย่างเดียวเลยนะที่เป็นมวยคือบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นต้นฉบับซะทุกอย่างสำหรับเขมรนะครับซึ่งยังไงก็ต้องรอติดตามกันกับประเด็นนี้ครับ IFMA จะว่ายังไงก็ต้องรอแถลงอีกครั้งหนึ่งที่แน่ๆเนี่ยเขมรหน้าแตกไปแล้วครับเพราะใส่คำว่ามวยไทยไปในเข็มขัดแชมป์โลกยังไงก็ต้องรอติดตามข่าวสารกันต่อไปนะครับเอาละครับส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ขอบอลห้ามพลาดครับร่วมกิจกรรมแจกหนักจัดเต็มกับ madmax แปดแปด กิจกรรมดีๆของคนบ้าบอลสามารถเข้าไปร่วมสนุกกันได้เลยนะครับที่ ไลน์ แอด madmax แปดแปด